ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากดู มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปสุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้นทาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วิค่ะ
หลังครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาตามหาภาพกระซิบรักบันลือโลกค่ะ
ครับ แล้วก็สถานที่แรกที่เรามาตามกันนะครับ ก็คือศูนย์แสดง จำหน่ายสินค้าโอท็อปนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนเมื่อได้เจอความหมายของคำตอบอาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบมันมีคำถามต่อไป
ป้าครับทำไมผมเห็นรูปนี้เยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วก็ทำไมมันถึงได้รับความนิยมมาก
อ๋อ อันนี้รูปนี้มันเป็นรูป ฝาผนัง ที่วัดภูมินทร์นะคะ
ครับนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ได้รับความนิยมมากนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดน่านครับ
แล้วภาพนี้มันอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อ อยู่วัดภูมินทร์
ครับสักครู่นะครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับพิธีกรอีก2ท่านนะครับ ซึ่งจะรอเราอยู่ที่บริเวณหน้าวัดอยู่แล้วนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เหนื่อยจังเลย
เป็นไงเหนื่อย
เหนื่อยมากเหนื่อย
มาก
พี่ไปทำอะไรมาคะ
มาก
พี่เพิ่งไปถามที่นู้นเขาที่ร้านแถวๆนู้นเขาบอกว่าปู่ม่านกับย่าม่านมาในวัดนี้ เดี๋ยวพี่จะขอมอบภายในให้น้องๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่กับพี่หลังจะเดินรอบๆวัด
ขอพักก่อน
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ขอมอบหน้าที่นี้ให้กับน้องทั้งสองกันแล้วกันนะครับ
ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอปเปิลกับพี่ใบนะคะ จะอาสาพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะคะตามแอปเปิลมาเลย
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
วัดภูมินทร์เป็นวัดหลวงตั้งอยู่ในเขตพระนครดังปรากฏชื่อตำบลในเวียงในปัจจุบัน อยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่าน ตามพงศาวดารของเมืองน่าน พระเจ้าจิตตบุตรพรหมินทร์เจ้าผู้ครองนครน่าน ได้สร้างวัดภูมินทร์ขึ้น หลังจากที่ครองนครน่านได้ 6 ปี เมื่อพุทธศักราช 2139 มีปรากฏในคัมภีร์เมืองเหนือว่าเดิมชื่อวัดพรหมินทร์ แต่ตอนหลังชื่อวัดได้เพี้ยนไปจากเดิมเป็นวัดภูมินทร์ 300 ปีต่อมาวัดภูมินทร์ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ สมัยเจ้าอนันตวรฤทธิเดช เมื่อพุทธศักราช 2410 ปลายสมัยรัชกาลที่ 4 ใช้เวลาซ่อมนานถึง 7 ปี จิตรกรรมฝาผนังในวิหารหลวงก็เขียนขึ้นในช่วงนี้ ภาพจิตรกรรมหรือรูปแต้มในวัดภูมินทร์เป็นชาดกในพุทธศาสนา
ผู้ชมคะตอนนี้แอปเปิลกับพี่ใบก็มาถึงวัดแล้วนะคะไหนๆมาถึงวัดแล้วขอเข้าไปไหว้พระก่อนก็แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าภาพปู่ม่านย่าม่านที่พวกเราตามหาอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่ภาพของคนไทยนะคะ แต่เป็นภาพชาวพม่าหรือชาวม่านค่ะ คนในเมืองน่านเนี่ยนะคะ จะรู้จักชาวพม่าในฐานะของคนเมืองม่านค่ะ ซึ่งเราสังเกตได้จากที่ผมอะค่ะของผู้หญิงนะคะ ตรงกล้าผมมวยเนี่ยจะไม่มีจะงอยผมค่ะ แล้วผ้าสิ้นที่ใส่ก็จะเป็นผ้าสิ้นแบบ ไม่ใช่ของคนไทยลื้อนะคะ แต่เป็นแบบของคนพม่านั่นเองค่ะ พี่ใบมีคนมาวาดรูปจิตรกรรมฝาผนังด้วย ท่านผู้ชมคะตอนนี้แอปเปิลกับพี่ใบเจอคนที่มีความสนใจเหมือนเราแล้วค่ะ เดี๋ยวลองไปถามเขาดีกว่านะคะ ว่าทำไมอะค่ะเขาถึงสนใจภาพปู่ม่านย่าม่านเหมือนเราค่ะไปเลยค่ะ พี่คะหนูอยากถามพี่หน่อยอะค่ะว่าทำไมพี่ถึงเลือกวาดภาพปู่ม่านย่าม่านนะคะ
เพราะอยากเรียนรู้ภูมิปัญญาของช่างเขียนที่มีแต่โบราณนะครับจะได้ไปประยุกต์ใช้ หรือว่านำไปทำประโยชน์อะไร
แล้วพี่คิดว่าภาพนี้ค่ะ
อย่าง
มันมีความเด่นตรงไหน พี่ถึงเลือกนะคะ ถึงเลือกวาดภาพนี้
ความเด่นตรงที่เอกลักษณ์ของคนโบราณ และความมันจะออกมาในวัฒนธรรมทางการพูดทางภาษา และ พฤติกรรมที่มีมาอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อืม บอกให้รู้ โดยหลักเลย
ขอบคุณค่ะ
มาเจอภาพที่เป็นภาพชิ้นเยี่ยมของวัดภูมินทร์ก็คือภาพ ปู่ม่านย่าม่าน ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะภาพนี้แหละค่ะเป็นภาพที่พวกหนูตามหากัน
ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้ตัวหนังสือขาวๆตรงนี้มันจะบอกว่าปู่ม่านย่าม่านเห็นไหมครับลูกว่า คำว่าม่านก็คือผ้าม่านนั่นเองภาพนี้สำคัญยังไงลูกดูการแต่งกายก่อนผู้หญิงม่าน คนนี้ เกล้าผม มวยแต่ไม่มีจะงอยผมใช้ปิ่นปักเอาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ภาพผู้ชายเกล้าผมมวยเหมือนกันแต่มีผ้าโพกศีรษะไว้หนวดงงทีเดียวเราจะเห็นลายสักชัดเจนตั้งแต่อะไรครับหัวเข่าจนถึงพุงเสร็จแล้วข้างบนสักสีแดงเขาเรียกว่าสักฝาง
ค่ะ สักฟาง
คำว่าฝางแปลว่าสีแดงอยู่แล้วผู้หญิงเวลาเขาออกนอกบ้านเห็นไหมครับเขาก็แต่งกายสุภาพครับลูก
ค่ะ
ใส่เสื้อแขนยาวใส่เอี้ยมผ้าสิ้นถ้าสิ้นกลองส้นเมื่อไหร่แล้วลูกครับแสดงว่าเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์สิ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าสิ้นลุนตลักหรือสิ้นร้อยกระสวย
สิ้นร้อยกระสวย
คือหมดกระสวยได้เป็นร้อยร้อยอันนะกว่าจะได้ผ้าถุงผืนหนึ่งเพราะอะไรครับมันยาวลากเนี่ยเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าผู้หญิงนี่เป็นสตรีสูงศักดิ์
ยาวค่ะ
นะครับต้องมีคนรับใช้ที่เดินตาม พื้นบ้านนี่ต้องมันรับเลยทีเดียวเพราะอะไรครับนี่มันลากไปนะครับ เนื่องจากไม่ใช่ว่าภาพต้องการให้โป๊วับแวมหรืออะไรไม่ใช่
ค่ะ
หน้าสิ้นมันแคบครับลูกเวลาเดินเนี่ยเขาให้เห็น ก้าวเดินเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องแปะนิดหนึ่งไม่งั้นก็เดินไม่สะดวกใส่สิ้น ลุนตลัด ข้างในเป็นเอี้ยมสีแดงเห็นไหมครับหรือรัดอกไหล่ก็แล้วแต่ข้างนอกก็ใส่เสื้อปักหรือเสื้อหรือแขนยาวคลุมไว้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อากาศหนาวเห็นไหมครับแล้วภาพนี้ แสดงท่ากริยาท่าทางกระซิบกระซาบกันอยู่
ค่ะ
นะครับตอนที่ครูบรรยายให้ผู้สื่อข่าวหรืออะไรกระซิบกระซาบกัน นะครับ เขาก็ไปเขียนว่ากระซิบบันลือโลก
ค่ะ
หรือภาพนี้ที่จริงแล้วมันมีความงามมนต์เสน่ห์อยู่ในตัวนั่นเองทำให้ไปทำจากสิ่งที่มีคุณค่าต่อเมืองน่านต่อภาพ
ภาพปู่ม่านย่าม่านภาพที่ได้รับฉายาว่าภาพกระซิบรักบันลือโลกซึ่งเขียนจากฝีมือช่างเมืองน่านทิศบัวผันที่ถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกอันลึกซึ้งให้กับท่านผู้ชมได้ตะลึงกับภาพปู่ม่านย่าม่านค่ะ
ก็อยากให้คนน่านและก็ท่านผู้ชมนะคะ ได้ร่วมกันอนุรักษ์ภาพและวัฒนธรรมของเราไว้ตราบชั่วลูกชั่วหลานค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนเมื่อได้เจอความหมายของคำตอบ อาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบ มันคือคำถามต่อไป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 